บวบผัดโหระพาทำง่ายอร่อยมากๆครับ บวบผัดใบโหระพาถือว่ามีรสชาติใกล้เคียงกับแกงเลียงมากๆเลยครับผมแต่ว่าแค่เราจะไม่ได้ใส่กะปิกับกุ้งแห้งนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของใบโหระพาที่เข้ากับบวบได้ดีอ่ะเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยอันนี้บวบ นะครับผมบวบผมหั่นไว้แล้วไม่ดำเพราะว่าผมล้างด้วยตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวเกลือชาโคที่เป็นมาจากบ่อเกลือจังหวัดน่านมันจะช่วยในเรื่องของทำให้ผักไม่ดำด้วยแล้วก็ ตัวเกลือเนี่ยมันก็จะฆ่าพวกเชื้อด้วยแล้วก็ตัวชาโคหรือว่าผงถ่านเนี่ยดูดสารพิษดูดสารเคมีตกค้างได้ดีนะครับอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาเตรียมเครื่องกัน ก็มีบวบนะครับเมื่อกี้ให้ดูแล้วมีบวบ มีไข่ไก่1 หรือ 2 ฟองนี่แล้วแต่ชอบพริกครับอันนี้ถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่ใส่ก็ได้แล้วก็กระเทียม ง่ายๆเลยครับผมก็ใส่ลงไปเลยเอากระเทียมสัก3 เม็ดพอแล้วก็พริกวันนี้เอา2 เม็ดแล้วกันนะเผ็ดน้อยอันนี้เป็นที่สับมือครับมันจะค่อนข้างง่ายเวลาทำอะไรปริมาณน้อยๆนะอย่างเงี้ย แค่นี้เลยไม่ต้องมานั่งทุบนั่งตำให้มันกระเด็นไม่ต้องกลัวแสบตาแสบมือเนี่ยพี่เสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราก็ไปตั้งกระทะผัดได้แล้วอันนี้ง่ายเลยอ่ะ โอเคนะครับเครื่องปรุงเดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นผงปรุงรสหมูตาเชฟบุ๊ก อันเดียวอยู่เลยแต่ถ้าใครชอบหวานเติมหวานไป นะครับผมแค่นั้นแค่อันเดียวอยู่หรือถ้าใครชอบแบบมีเยิ้มๆหน่อยจะใส่น้ำมันหอยด้วยก็ได้นะครับเล็กน้อยอ่ะ โอเคผมตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ วันนี้ใช้กระทะญี่ปุ่นเป็นกระทะเหล็กไฮคาร์บอนของญี่ปุ่นใช้ดีใช้ดีตัวนี้ชอบ ผัดแล้วมันมันดิมันเหมือนกระทะเหล็กบ้านเรานี่แหละแต่ว่ามันใช้สนุกโอเคมา ตั้งกระทะลงไปแป๊บเดียวร้อนแล้วเนี่ยลงไปอ่ะไม่นานหรอกเนี่ยตั้งไฟปั๊บร้อนแล้วผัดได้แล้ว เนี่ยพอเริ่มหอมปั๊บ นะครับตามเลยจ้ะไข่เลยจ้ะ ไข่ลงเลยจ้ะ วันนี้2 ฟองไปเลยจ้ะ ครับให้ไข่เริ่มสุกสักนิดนึงไม่ต้องสุกมากนะไม่ต้องให้ไข่สุกหมดสุกประมาณสัก 60 หรือ 70% เนี่ยให้มันมีเยิ้มๆบ้างเราใส่บวบเลย บวบมันจะได้ไปเกาะกับไข่คุณผู้ชม มันจะได้มีบางส่วนที่บวบกับไข่มาเกาะกันอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลย ครับผมมันก็จะแบบเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมบอกแล้วมันจะคล้ายๆกับแกงเลียงใช่ไหมพอมันคล้ายกับแกงเลียงก็คือเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปนิดนึง ปรุงรสอะไรแล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงนะครับให้มันแบบคุกคิกคุกคิกหน่อย อ่ะเรามาปรุงรสกันได้เลยครับ ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กครับนี่เลยประมาณถ้าเป็นผัดแห้งๆอย่างนี้ก็ช้อนเล็กๆอย่างเงี้ย1 ช้อนเต็มๆอย่างเงี้ยพอเลยครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับแล้วสีมันจะออกมาขาวสวยแต่ถ้าใครชอบให้สีเข้มก็เติมซีอิ๊วเติมอะไรได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ โอ้โห มันหอมมากเลยมันเหมือนกระทะเหล็กอะ กระทะมันทำให้หอมเหมือนตามร้านอาหารตามสั่งเลย ขออนุญาตผมลืมหยิบน้ำมาผมไปเอาน้ำนิดนึง ครับใส่น้ำนิดนึง นะครับมันจะทำให้บวบสุกเร็วขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยวข้างในบวบไม่สุกแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะเอาแค่พอขลุกขลิกอะ เวลาเรากินผัดบวบเราก็จะกินขลุกขลิกอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วลองดูครับว่าบวบสุกหรือยังนะครับหาอะไรจิ้มดูก็ได้นี่จิ้มดูเลย ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะนิ่มเนาะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับผมอีกแป๊บเดียว นะครับให้บวบสุกก่อนลองชิมรสชาติแล้วเติมได้ถ้าใครชอบหวานก็เติมหวานลงไปนะครับผม เอาละแต่ว่าผงปรุงรสผมจะมีรสชาติหวานอ่อนๆอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใช้ยี่ห้ออื่นก็อาจจะต้องเติมหวานลงไปแค่นั้นเอาละ แต่ก็พอเริ่มเสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับแบบนี้ ใครชอบน้ำขลุกขลิกเติมน้ำเพิ่มได้เลยนะครับ พอใส่ใบโหระพาแล้วกลิ่นเหมือนแกงเลียงเลยครับ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วครับมาจัดลงจานได้เลย แต่ถ้าใครแบบอยากให้คล้ายแกงเลียงมากขึ้นผมแนะนำถ้าใครมีกุ้งแห้งเติมกุ้งแห้งลงไปอีกก็สุดยอดเลยนะครับ นี่ บวบผัดโหระพาน่ากินมาก นะครับบวบถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย นี่เลยเป็นไง สุดยอดไหม โอ้โหน่ากินสุดๆครับ เสร็จแล้วครับบวบผัดโหระพาเป็นอาหารง่ายๆที่ดีต่อสุขภาพยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่า EP หน้าผมจะมีอาหารจานเด็ดอะไรมาฝากกันอีกแต่ใครที่สนใจนะครับอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องปรุงที่ผมใช้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปผมมีพิกัดให้นะครับผงปรุงรสแบรนด์เชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็อร่อยจะเป็นต้มจืดผักใส่แกงนะครับผมหรือว่าจะเอาไปหมักเนื้อสัตว์ก็ได้อร่อยแน่นอนใส่ข้าวผัดก็ยังอร่อยเลยทอดไข่เจียวก็ปรุงแค่ผงปรุงรสก็อร่อยเลยนะครับผมแต่ต้องบอกว่าความพิเศษของผงปรุงรสของเรานั่นก็คือไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดแล้วเราปลอดภัยแน่นอนมีอย.ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยคุณจะปรุงอาหารให้อร่อยได้ง่ายๆขึ้นถ้ามีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊คครับและใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ 083-998-8365 ครับ